สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้มาพบกับชมพู่กับ YouTube Channel ช่อง Biblioteca di Violet อีกแล้วนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ชมพู่ก็จะมาพูดถึงหนังสือมือหนึ่งที่ชมพู่ได้ซื้อไปในเดือนเมษาแล้วก็พฤษภาคมค่ะ ซึ่งแต่ละเดือนเนี่ยชมพู่ก็ไม่ได้ซื้อหนังสือมือหนึ่งมาเยอะเท่าไหร่นะคะ ชมพู่ก็เลยเอาเดือนเมษายนกับเดือนพฤษภาคมมารวมกันค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่เล่มแรกกันเลยดีกว่า เล่มแรกก็คือแทนแทน The Secret Life of Mr. Roos ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ แปลมาจากภาษาสวีดิชเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ถ้าเกิดทุกๆคนสังเกตนะคะ ก็อาจจะเห็นได้ว่าชื่อผู้แต่งเนี่ย มีตัว กลมๆเล็กๆอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างบนตัว A นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะคะ ชื่อของเขาก็เลยอ่านออกเสียงแบบนี้ค่ะ ถ้าอ่านออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะคะ อ่านว่า Håkan Nesser อ้าว แล้วอย่างนี้รู้ได้ยังไงว่าชมพู่อ่านออกเสียงถูกหรืออ่านออกเสียงผิด ง่ายๆค่ะ ชมพู่ก็ไป Google Translate มาแล้วเรียบร้อย <laughs> เอาละค่ะ เรื่องย่อก็ประมาณว่ามิสเตอร์รูเนี่ยนะคะเขาถูกลอตเตอรี่ค่ะอุ้ยน่าตื่นเต้นมากๆเลย ทีนี้เขาก็เลยแอบไปซื้อกระท่อมกลางป่าค่ะ เพื่อที่จะหลบหนีความวุ่นวายรอบๆตัวของเขานะคะ อย่างเช่นภรรยาของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็เลยแอบไปซื้อกระท่อมกลางป่าหลังหนึ่งเลยค่ะ อยู่มาวันหนึงก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าแอนนาเนี่ยเขาก็หลบหนีมาจากการ rehab นะคะ ก็คือการบำบัดยาเสพติดของเธอ แล้วเธอก็กำลังหลบหนีแฟนของเธอที่ชอบทำร้ายเธอด้วยค่ะ ทีนี้แอนนาก็หลบหนีปุ๊บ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 ไปแล้วก็ไปเจอกระท่อมของมิสเตอร์รูสค่ะ แต่ทว่าไม่นานหลังจากนั้นนะคะ แฟนของแอนนาเนี่ยก็ track แอนนาจนเจอค่ะ กลับมาที่อีกมุมหนึ่งนะคะ นักสืบบาบารอตติเนี่ยเขาก็ได้รับการแจ้งความคนหายค่ะ ซึ่งคนที่แจ้งความเนี่ยก็คือภรรยาของมิสเตอร์รูสนั่นเอง ตอนแรกอะนักสืบบาบารอตติก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ แต่ทีเนี้ยทีมของนักสืบบาบารอตติอะเขาก็ได้ไปเจอศพศพหนึ่งที่ข้างกระท่อมของมิสเตอร์รูสค่ะ แล้วมิสเตอร์รูสเนี่ยก็หายตัวไป ทีนี้มิสเตอร์รูก็เลยตกเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งค่ะ แล้วนักสืบบาบารอตติอ่ะจะหามิสเตอร์รูสได้ไหม แล้วนักสืบบาบารอตติอ่ะจะจับคนร้ายได้หรือเปล่า ก็จะเห็นนะคะว่าหนังสือเล่มแรกของชมพู่เนี่ยก็ยังเป็นสืบสวนสอบสวนอยู่นะคะ เหตุผลที่ชมพู่เลือกซื้อเล่มนี้เนี่ยเพราะว่า 1. เป็นนักเขียน Swedish ชื่อดังนะคะ แล้วก็ข้อ 2 คือใน Amazon เขาเขียนว่ามี 2 เล่มสุดท้ายในสต็อกนะ แล้วเขาไม่ได้วงเล็บว่าจะมีมาอีกอะไรแบบนี้ค่ะ ชมพู่ก็เลยแบบเฮ้ยกลัวหมด รีบหยิบใส่ตะกร้าเลยนะคะ เพราะว่า <laughs> ต้องการที่จะเก็บหนังสือเล่มนี้เอาไว้ค่ะ เพราะว่าหน้าปกมันแปลกดีเดี๋ยวให้ดูหน้าปกทิ้งนะคะ หน้าปกมันเป็นแบบนี้ค่ะ ดูเจ๋งไหมดูน่ารัก หนังสือเล่มที่ 2 ก็ยังคงเป็นหนังสือสืบสวนสอบสวนอยู่นะคะ นั่นก็คือ Sworn to Silence by Linda Castillo เรื่องย่อก็ประมาณว่าเคทคือสาวน้อยที่อาศัยอยู่ในชุมชนแอมิชค่ะ เคทคือผู้โชคดีที่รอดตายจากการฆาตกรรมหมู่ในหมู่แอมิชค่ะ แต่ทว่าเธอก็ถูกขับไล่ออกจากชุมชนนะคะ เวลาก็ผ่านมาเนิ่นนานนะคะ ทีนี้เคทก็สอบได้เป็นตำรวจค่ะ และก็ไม่มีใครที่จะ perfect ไปกว่าเคทที่จะให้ไปประจำหมู่บ้านแอมิชเก่าของเธอนะคะ ทีนี้พอเคทไปประจำการอยู่ได้ไม่นานเนี่ย ก็มีคนไปพบศพศพหนึ่งท่ามกลางหิมะค่ะ เคทให้สัญญากับตัวเองว่าเคทจะต้องจับคนร้ายก่อนที่เขาจะฆ่าอีกคนนึงให้ได้ค่ะโอ้โหเป็นยังไงบ้างคะ น่าอ่านสุดๆไปเลยใช่ไหม หลายคนอาจจะคิดนะคะว่า เอ๊ะทำไมชื่อนักเขียนคุ้นๆจัง ใช่ค่ะ ชมพู่เคยซื้อผลงานของลินดาคาสติโลมาก่อน ซึ่งก็เป็นเกี่ยวกับหมู่บ้านแอมิชเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเล่มที่ชมพู่เพิ่งจะโชว์เพื่อนๆไปนี้นะคะ ที่ชื่อว่า Sworn to Silence เนี่ยเป็นเล่มแรกค่ะ หนังสือเล่มต่อไปนะคะ เป็นเล่มที่ 3 แล้วค่ะ แล้วก็ยังคงเป็นหนังสือสืบสวนสอบสวนอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ใช่หนังสือสืบสวนสอบสวนแบบอ่านแล้วเครียดแต่ว่าสนุกนะคะ แต่หนังสือเล่มนี้เขาเรียกว่า Cozy Mystery ค่ะ หนังสือเล่มนั้นก็คือ The Cliché of Death by MC Beaton เนื้อเรื่องย่อก็ประมาณว่าอากาธาเรซินเนี่ย เธอละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่ลอนดอนมาอยู่ที่เมืองเล็กๆ ที่มีชื่อว่าคาสลีย์ค่ะ อยู่ไปอยู่มาอากาธาก็รู้สึกเบื่อค่ะ เธอก็เลยลงเข้าแข่งขัน bakery contest นะคะ ทีเนี้ยพอคณะกรรมการอ่ะได้มาชิมเบเกอรี่ของอากาธากรรมการคนนั้นอ่ะก็ล้มตึงตายไปเลยค่ะ อากาธาก็ตกใจสิคะ เพราะว่าอากาธาไม่ได้ทำเบเกอรี่เองค่ะ อากาธาแอบไปจ้างคนมาทำเบเกอรี่ อากาธาเลยตกเป็นผู้ต้องสงสัยค่ะ และทีนี้อากาธาจะทำยังไง เพื่อให้เธอหลุดพ้นมลทินมัวหมองอันนั้น หนังสือเล่มนี้นะคะอุ้ยมีหลายเล่มมากเลยค่ะ ที่ชมพู่ให้ดูตะกี้เนี่ยเป็นเล่มแรกค่ะ แต่ว่าชุดจริงๆเนี่ยมีหลายเล่มมากเลยนะคะ เขาเรียกว่าชุดอากาธาเรซินนะคะ อากาธาจะเป็นคนไขปริศนาคดีฆาตกรรมอะไรแบบนี้ค่ะ หนังสือเล่มต่อไปเป็นเล่มที่ 4 ค่ะ แล้วก็เป็นแนว horror หนังสือเล่มนั้นก็คือ Beneath by Christy Demeester เนื้อเรื่องย่อก็คือนักข่าวคอร่าเนี่ยถูกส่งให้ไปทำข่าวที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งซึ่งหมู่บ้านเนี้ยเป็นลัทธิค่ะ และลัทธิเนี่ยเขาชอบทำอะไรเกี่ยวกับงูค่ะ อย่างเช่น เอางูมาจับ เอางูมาเล่น หรือว่าทำอะไรทุกอย่างเกี่ยวกับงูไปหมดเลยนะคะ ทีเนี้ยคอร่าก็จะไขปริศนาของหมู่บ้านแห่งนี้ได้แล้วค่ะ ปรากฏว่ามีบางสิ่งบางอย่างใต้พื้นพิภพกำลังจะตื่นขึ้นมาค่ะ คนในหมู่บ้านเนี่ยก็เริ่มทำตัวแปลกๆ แบบว่าปกปิดความลับอู้ไม่พูดไม่พูด หรือแม้กระทั่งบาทหลวงที่หนุ่มหล่อเนี่ยก็มีบางอย่างปกปิดเอาไว้เหมือนกันค่ะ แล้วทีเนี้ยจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าบางสิ่งบางอย่างใต้ดินน่ะมันเกิดตื่นขึ้นมา หนังสือเล่มนี้ชมพู่ถูกป้ายยามาค่ะเฮ้ จากยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ ช่องของเขามีชื่อว่า Fifty Shades of Orange นะคะ เธอบอกว่าหนังสือเรื่อง Beneath เนี่ยเป็นหนังสือที่เธอยกให้เป็นหนังสือที่น่ากลัวที่สุดของปีนั้นเลยค่ะ หมายถึงเป็นปีที่เธออ่านนะคะ ชมพู่ก็เลยแบบว่า อยากหลอนอ่ะ ก็เลยซื้อมาเลยค่ะ หนังสือเล่มที่ 5 นะคะ จะออกแนวแบบสืบสวนสอบสวน แล้วก็ออกแนว thriller เล็กน้อยค่ะ หนังสือเล่มนั้นก็คือ Rebecca คนที่แต่งก็คือ Daphne du Maurier นะคะ เรื่องย่อก็ประมาณว่ารีเบคก้าเนี่ย เธอไปเที่ยวทางตอนใต้ของฝรั่งเศสใช่ไหมคะ แล้วเธอก็ไปตกหลุมรักกับพ่อม่ายหน้าตาหล่อมากที่ชื่อว่าแม็กซิมค่ะ อ่ะสองคนนี้ก็ปิ๊งกันนะคะ ไม่นานแม็กซิมก็ขอรีเบคก้าแต่งงานค่ะ รีเบคก้าก็เลยต้องย้ายไปอยู่กับแม็กซิมค่ะ ก้าวแรกที่รีเบคก้าเข้าไปในบ้านของแม็กซิมเนี่ย ทุกซอกทุกมุมของบ้านหลังนั้นน่ะเต็มไปด้วยเรื่องราวของรีเบคก้าภรรยาคนแรกของแม็กซิมค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับเรื่องย่อของหนังสือที่มีชื่อเรื่องว่ารีเบคก้ามันทำให้ทุกคนร้อง oh my god กันไหมคะทำไมนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ชมพู่จะบอกว่ารีเบคก้าเนี่ยไม่ได้เพิ่งแต่งมาไม่กี่ปีนะคะ แต่ว่าแต่งมานานแล้วค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่โด่งดังมากๆ มีแปลเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ เพราะว่าชมพู่เห็นคนมารีวิวเป็นภาษาไทยอยู่ก็ใครอยากจะอ่านก่อนชมพู่นะคะ เอาเลยค่ะ อ่านเป็นภาษาไทยก็ได้ค่ะ เอาเลย ชมพู่ยังไม่อ่านนะคะ หนังสือเล่มที่ 6 เนี่ยจะออกแนวสยองขวัญปนสืบสวนสอบสวนเล็กๆนะคะ หนังสือเล่มนั้นก็คือ The Last Days of Jack Sparks คนเขียนก็คือ Jason Arnopp ค่ะ เรื่องย่อก็คือแจ็คเนี่ยเขาได้ไปค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องลึกลับสำหรับหนังสือเล่มใหม่ของเขานะคะ แจ็คเนี่ยได้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับพิธีการไล่ผีพิธีหนึ่งนะคะ ซึ่งภายหลังเนี่ยแจ็คก็ได้ออกมาทวิตเตอร์แล้วก็เหมือนกับแบบล้อเลียนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งชาวทวิตทั้งหลายก็ถล่มแจ็คเลยนะคะ อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยก็มีคลิปคลิปหนึ่งความยาว 40 วินาทีเนี่ยได้โพสต์ลงบน YouTube Channel ของแจ็คค่ะ ทีเนี้ยแจ็คก็ออกมาบอกว่าแจ็คอะไม่ได้เป็นคนอัปโหลดคลิปคลิปนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแจ็คก็เสียชีวิตนะคะ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแจ็คจนกระทั่งตอนนี้ อารมณ์ประมาณว่าจนกระทั่งหนังสือเล่มนี้ออกมานะคะ คือมันเป็นอะไรที่ชมพู่อยากอ่านมากๆเลยค่ะ ตอนที่อ่านเนื้อเรื่องย่อข้างหลังเนี่ย โอ้โห อยากอ่านมาก แล้วก็ดีใจมากๆนะคะ ที่สุดท้ายตัวเองก็ซื้อได้สักทีหลังจากที่ดองเอาไว้ใน wish list มาตั้งนานนะคะ ดีใจมาก ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะสนุกอย่างที่ชมพู่หวังเอาไว้หรือเปล่า หนังสือต่อไปเป็นหนังสือเล่มที่ 7 แล้วค่ะ แล้วก็ยังคงอยู่กับหนังสือแนว horror ที่ชมพู่ชื่นชอบมากๆเลยนะคะ หนังสือเล่มนั้นก็คือ The Ritual by Adam Nevill เย้ เรื่องย่อก็คือว่าเพื่อนมหาลัย4คนเนี่ยเขานัดจะไปเดินป่ากันแถบสแกนดิเนเวียค่ะ แต่ด้วยความที่ทุกคนเนี่ยไม่ได้มาคุยกันนานนะคะ แล้วพอเวลากลับมาเดินป่าทีนึงเนี่ยก็เหมือนจะต้องใช้เวลาจูนนิดนึง แต่เหมือนจูนกันไม่ติดนะคะ พอจูนกันไม่ติดทุกคนก็รู้สึกแบบเฮ้ยกูเหนื่อยว่ะไหนจะต้องมาจูนกับเพื่อนแล้วไหนจะต้องเดินป่าอีก ทีเนี้ยทุกคนก็เลยตัดสินใจที่จะใช้ทางลัดในการไปสู่จุดหมายค่ะ แต่ทว่าทุกคนก็หลงป่าจนได้ค่ะ ทีเนี้ยเขาก็เลยค่อยๆเดินตามไปตามป่าตามเขาเดินเข้าไปเรื่อยๆเดิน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 ไป ก็ไปเจอกับกระท่อมเล็กๆหลังหนึ่งกลางป่าค่ะ ทีนี้ทั้ง4คนเขาก็เข้าไปดูในกระท่อมค่ะ ก็ปรากฏว่าเจอพวกแบบพิธีบูชายัญเศษกระดูกที่เป็นของสัตว์หรือเป็นของคนก็ไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้โหสี่คนนี้ก็เลยรู้สึกกลัวขึ้นมาละทีนี้ แต่สี่คนนี้หารู้ไหมว่ากระท่อมหลังเนี้ย เป็นกระท่อมของผู้ล่าค่ะ ซึ่งชมพู่ก็ยังไม่รู้นะคะว่าผู้ล่าเนี้ยจะเป็นสัตว์หรือจะเป็นคน แต่ที่แน่ๆเนี่ยสี่คนนี้ไม่ใช่ผู้ล่าค่ะ เขากำลังถูกล่าอุ้ยเป็นยังไงบ้างคะหนังสือเล่มนี้ชมพู่เนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยกับการที่จะได้อ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ และที่สำคัญหนังสือเล่มนี้ฮอลลีวูดเอาไปสร้างเป็นภาพยนตร์ด้วย โอ๊ยยิ่งอยากอ่านเข้าไปอีก แต่ชมพู่ยังไม่เคยดูภาพยนตร์นะคะ ขอบอกก่อนเลย ถ้าใครดูแล้วอ่ะอย่าเพิ่งบอกชมพู่นะคะ ชมพู่ไม่อยากฟัง spoil เลย ถ้าชมพู่มีโอกาสได้อ่านแล้วชมพู่จะมารีวิวให้ทุกคนฟังนะคะ ว่ามันแบบว่าตื่นเต้นอย่างที่ชมพู่หวังไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ หนังสือเล่มที่8เนี่ยก็เป็นหนังสือแนวสืบสวนสอบสวนนะคะ หนังสือเล่มนั้นก็คือ Crocodile Along the Sandbank by Elizabeth Peters ค่ะ เนื้อเรื่องย่อก็คืออเมเลียเนี่ยตั้งใจที่จะไปอียิปต์แบบสุดยอดของความตั้งใจนะคะ ก็คือเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเลย ระหว่างทางที่ไปอียิปต์เนี่ยอเมเลียเนี่ยก็ได้ไปช่วยเหลือสาวน้อยข้างถนนคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเอเวอลินค่ะ ทีเนี้ยอเมเลียกับเอเวอลินอ่ะก็เลยเดินทางไปที่อียิปต์ด้วยกันค่ะ พอถึงกรุงไคโรแล้วเนี่ยอเมเลียแล้วก็เอเวอลินเนี่ยเขาก็ลงเรือกัน แล้วก็ล่องไปตามแม่น้ำไนล์เพื่อที่จะไปดูโบราณสถาน ซึ่งเจ้าของก็คือพี่น้องตระกูลเอเมอร์สันค่ะ ทีนี้ทั้งสองคนเนี้ยก็ไปงานปาร์ตี้อะไรอย่างนี้นะคะ น่าจะเป็นที่บ้านเอเมอร์สันนะคะ หลังปกเขาบอกไม่เคลียร์ค่ะ แต่ว่าระหว่างที่อเมเลียแล้วก็เอเวอลินกำลังปาร์ตี้กันอยู่เนี่ย ปรากฏว่าก็มีแขกคนนึงไม่ได้รับเชิญเข้ามาค่ะ แล้วแขกคนนั้นน่ะก็คือมัมมี่ หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่แบบว่าเป็นเซตอีกแล้วค่ะ แล้วหนังสือที่ชมพู่เพิ่งจะโชว์ไปเรื่อง Crocodile Along the Sandbank เนี่ย เป็นหนังสือเล่มแรกของชุดค่ะ แน่นอนนะคะ ถ้าเกิดจะอ่านทั้งชุดเราก็ต้องเริ่มจากเล่มแรกใช่ไหมคะ ชมพู่ก็เลยซื้อเล่มแรกมาอ่านก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าชมพู่จะชอบหรือไม่ชอบ หนังสือเล่มต่อไปเป็นเล่มที่ 9 แล้วนะคะ แล้วก็ยังคงเป็นหนังสือแนวสืบสวนสอบสวนเหมือนเดิมค่ะ หนังสือเล่มนั้นก็คือ The Number One Ladies Detective Agency อู้ชื่อยาวมากเลยนะคะ ก็เลยพูดติดๆขัดๆหน่อย ผู้แต่งก็คือ Alexander McCall Smith ค่ะ เรื่องย่อก็คือมาเป็นเจ้าของเอเจนซี่สายลับในบอตสวานาค่ะ วันวันหนึ่งคดีที่เธอได้รับเนี่ย ก็จะประมาณว่าให้ไปติดตามสามีที่หายตัวไปของคนอื่นๆ หรือว่าทำอะไรแบบกรุบกริบกรุบกริบไม่ได้ยากมากนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งมาได้ไปรับมอบหมายให้ตามหาเด็กผู้ชายวัย 11 ปี ที่อาจจะถูกลักพาตัวโดยหมอผีค่ะ หนังสือ 3 เล่มสุดท้ายเนี่ยเป็นหนังสือที่ชมพู่รักมากๆค่ะ ถ้าเกิดชมพู่โชว์ขึ้นมาแล้วอะทุกคนจะต้องร้องอ๋อแน่นอน เพราะมันเป็นหนังสือของอากาธาคริสตี้ค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะมี 3 เล่มแต่ว่าสันมันจะไม่เหมือนกัน เพราะว่ามี 2 เล่ม 2 เล่มนี้เป็นของนักสืบปัวโรค่ะ แล้วก็ของอันนี้เป็นของมิสมาโปค่ะ ชมพู่จะเริ่มจากของปัวโรก่อนนะคะ ปัวโรเล่มแรกก็คือ Murder in the Mews หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือรวมเรื่องสั้น4เรื่องด้วยกันค่ะ นั่นก็คือขอแอบดูโพยหน่อยนะคะ Murder in the Mews The Incredible Theft Dead Man's Mirror แล้วก็ Triangle at Rhodes ค่ะ ซึ่งคดีทั้งหมดเนี้ยก็คือไขโดย แองกูปัวโรทั้งหมดเลยค่ะ ชมพู่นะคะเป็นแฟนหนังสือของปัวโรค่ะ เพราะฉะนั้นชมพู่คิดว่าชมพู่จะพยายามตามเก็บหนังสือที่เป็นของปัวโรให้หมดนะคะ แต่มิสมาโปอย่าเพิ่งน้อยใจไป ชมพู่ก็คิดว่าจะเก็บของมิสมาโปเหมือนกันค่ะ นอกจากมิสมาโปแล้วก็ปัวโรแล้วเนี่ย ก็ยังมีคนอื่นที่ไขคดีปริศนาอีกนะคะ ชมพู่ว่าก็จะตามเก็บเหมือนกันค่ะ สรุปก็คือชมพู่จะตามเก็บทุกเล่มที่อากาธาแต่งค่ะ หนังสือของปัวโรเล่มต่อไปนะคะ นั่นก็คือ The Murder on the Links เนื้อเรื่องย่อก็คือปัวโรเนี่ยรีบไปที่ฝรั่งเศสเลยนะคะ เพราะว่ามีคนมาขอความช่วยเหลือค่ะ แต่พอไปถึงปุ๊บ คนที่มาขอความช่วยเหลือคนนั้นอ่ะ ก็ดันเสียชีวิตไปซะก่อน แต่ทีเนี้ยการเสียชีวิตของเขาอ่ะมีอะไรที่ผิดปกติค่ะ อย่างเช่น เอ๊ะทำไมผู้ชายคนนั้นอ่ะเขาถึงนอนตายแล้วก็ใส่เสื้อโค้ทของลูกของเขา แล้วไอ้จดหมายรักที่อยู่ในกระเป๋านั้นล่ะมันคืออะไร ปัวโรอ่ะก็พยายามที่จะไขคดีนะคะ แต่จู่ๆอ่ะก็มีอีกศพหนึ่งโผล่ขึ้นมาอีกแล้ว อุ้ยปัวโรจะไขคดีทันไหมเนี่ย หนังสือเล่มสุดท้ายของ book haul อันนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าเป็นของอากาธาคริสตี้แน่นอน แต่ว่าเป็นของมิสมาเปิลแล้วนะคะ นั่นก็คือ The Body in the Library เนื้อเรื่องย่อก็คือดอลลี่เนี่ย เธอเข้าไปที่ห้องสมุดที่เธอทำงานอยู่ใช่ไหมคะ แต่ปรากฏว่าเธอก็ไปเจอศพศพหนึ่งค่ะ ดอลลี่เนี่ยก็เลยกรี๊ดแตกนะคะ รีบโทรหาเพื่อนสนิทของเธอที่มีชื่อว่าแตนแตนมิสมาเปิลค่ะ ทีเนี้ยพอมิสมาเปิลมาถึงเนี่ย เธอก็เริ่มคิดแล้วว่า เอะศพศพเนี้ยเป็นใครกัน แล้วทำไมศพศพเนี้ยถึงมาอยู่ในห้องสมุดได้ล่ะ แล้วศพศพเนี้ยเกี่ยวอะไรกับศพก่อนหน้านั้น ที่มานอนตายแล้วก็โดนเผาในห้องสมุดหรือเปล่า มิสมาโปจะต้องรีบไขคดีปริศนานี้ก่อนที่จะมีอีกศพหนึ่งโผล่ขึ้นมาค่ะ โอ้โห น่าตื่นเต้นมากๆเลยใช่ไหมคะ ชมพู่อ่ะยังไม่เคยอ่านหนังสือของมิสมาโปสักเล่มเลยนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าชมพู่จะได้จับแล้วก็ได้อ่านหนังสือของมิสมาโปสักที ดีใจมากๆเลย และนั่นก็คือทั้งหมดทั้งมวลของ book haul ที่ทุกคนได้เห็นนะคะ จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้มีเยอะมากนะคะ และแน่นอนค่ะว่า second hand book haul ของชมพู่นั้นหนังสือมันมีเยอะมาก เพราะชมพู่ซื้อมาเยอะมาก ชมพู่ชอบซื้อหนังสือมือสองนะคะ เพราะมันประหยัด สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ชมพู่ขออุบไว้ก่อนค่ะสำหรับวันนี้ชมพู่ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย